สวัสดีค่ะ พ่อขาสวัสดี เอฟ ซี ค่ะ พ่อขา สวัสดี เอฟ ซี ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ช่องนี้เป็นช่องคมพันธุ์ ตุลากันค่ะ วันนี้จะถ่ายทอดในเรื่องของสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นนะคะพี่น้องเด้อ ถ่ายทำอยู่ชัยภูมิอยู่หน้าบ้านคมพันธุ์ ตุลากันค่ะ วันนี้ขั้นตอนก็คือที่มัดหวงตะตะกร้าเด้อค่ะพี่น้อง มัดหวงตะกร้า แล้วก็จะทาสี ทาสีเสร็จเรียบร้อยคมพันธุ์ก็จะเอาไปขายที่สระแก้วค่ะ ที่ บ้านหนองผักแว่น เชิญติดตามได้เลยค่ะ พ่อสานไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ไอตอนนั้นอาทิตย์ก่อนนู้นบ่ได้เอาไปนำเพราะว่า หวงเพิ่งเฮ็ด หวงมันเพิ่งแห้งแล้วค่ะ อันนี้ก็หวงเฮ็ดจากก้านตาลนะคะพี่น้อง ใส่หวงเรียบร้อยแล้ว ก้านตาลอาทิตย์ที่ที่ไทยทำมื้อนั่นนะคะ เป็นหวงจากก้านตาลนะคะ มันก็จิ้เหนียว เหนียวแล้วก็ทนค่ะ คุณพันก็จะถ่าย ถ่ายให้พี่น้องเบิ้งใกล้ๆเด้อค่ะ มัดหวงตะกร้า มัด
ฉีกอะ ฉีกไปนี่ไงฉีกความ
อันนี้ตะกร้าใบใหญ่เด้อค่ะพี่น้อง ตะกร้าใบใหญ่ ใบนี้ก็ขายในราคา เท่าไหร่พ่อ ใบใหญ่กว่าเพื่อน ในราคาสามร้อยห้าสิบบาทเด้อค่ะพี่น้องมันใบใหญ่ใบเนี้ย สามร้อยห้าสิบบาทเนาะพ่อนะ ใบละสามร้อยห้าสิบบาทไหมโอเคไหมพ่อ มันใบใหญ่ใบใหญ่มากเลย สามร้อยห้าสิบหรือสี่ร้อยพ่อ ฮะ ขายสามร้อยห้าสิบหรือสี่ร้อยคะ
<laughs>
สี่ร้อยบาทเหรอ
ก็เลยยิไข่
หนูนี่แหละจะขายผู้ปกครองสั่งบอกว่าคุ้มพันเอาตะกร้าใบใหญ่มาขายให้ให้ผู้ปกครองในเด้อท่านว่า อันนี้เป็นตะกร้าใบใหญ่ อันนี้หนูก็จะเอาไปขาย อันนี้กับใบใหญ่ก็เก่าด้วยค่ะ อันนี้ที่ขายประมาณสองร้อยห้าสิบบาทด้วยค่ะใบเนี้ย เพราะว่ามันใหญ่ขึ้น นี่ค่ะ บ่ น่าที่รุ่นใหญ่ก็ที่ครูเอาไปคำพันเอาไปครั้งที่แล้วค่ะพี่น้อง ก็จะขายใบละสองร้อยห้าสิบบาท คู่ละห้าร้อยบาทค่ะ เนี่ยใบเนี้ยขนาดเนี้ย คู่ละห้าร้อยบาท ถ้าใบเล็กก็สองร้อย ใบนี้ก็จะขายสามร้อยห้าสิบบาทค่ะ ใบใหญ่ สามร้อยห้าสิบบาท ขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆด้วยค่ะ ที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องครูคำพันธุ์ ตุลากันค่ะ อ่า เสร็จแล้วหนึ่งข้าง
เนี่ย
รถขายของพ่อ เสร็จแล้วข้างหนึ่งแล้วค่ะพี่น้องแล้วอีกข้างหนึ่ง พ่อมัดแล้วเราทาสีเลยไหม
ทารุณวะ
เออ มัดแล้วก็ทาสีเลยเนาะ มัดแล้วก็ทาสีสลับกันไปเรื่อยๆนะพ่อเนาะ เดี๋ยวจะให้ครูฤทธิ์เตรียม เตรียมสีมาให้พ่อก่อน ค่ะก็เป็นวิถีการดำรงชีวิต แบบพอเพียงนะคะเป็นวิถีชุมชน เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่น ในเรื่องของการจักสานตะกร้าเด้อค่ะเด้อ ช่องครูคำพันธุ์ ตุลากันสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นค่ะ รักความเป็นไทยส่งเสริมการใช้ภาษาไทยให้ถูกต้องค่ะแล้วก็สืบสาน ภาษาถิ่นค่ะพี่น้องรักถิ่นแผ่นดินเกิด เว้าครูคำพันธุ์ก็ขออนุญาต นำเสนอสองภาษาด้วยค่ะเด้อภาษาถิ่นแล้วก็ภาษาไทยน้ำค่ะ เพราะว่าครูคำพันธุ์ก็ถ่ายทอดในเรื่องของเทคนิคการสอนภาษาไทยเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้ รักความภูมิรักความเป็นไทยค่ะเราภูมิใจ ในความเป็นไทย แล้วก็ใช้ภาษาไทยเป็นภาษาประจำชาติของชาติไทยค่ะพี่น้อง ภูมิใจที่มีเป็น ภาษาไทยนะคะเป็นภาษาประจำชาติไทย ร่วมกันอนุรักษ์แล้วก็ใช้ภาษาไทยให้ถูกต้องแล้วก็สืบสานภาษาถิ่นนำเด้อค่ะเด้อสำหรับ เอฟ ซี ที่ขอมาบอกให้ครูคำพันธุ์เว้าภาษาถิ่นแน่ ครูคำพันธุ์ก็จัดตามคำขอเด้อค่ะพี่น้อง ก็ขออนุญาตสำหรับท่านที่ฟังภาษาถิ่นบ่รู้เรื่องก็เดาๆบริบทของประโยคเอาด้วยค่ะพี่น้อง คนละครึ่งทางเนาะค่ะเนาะ บางคนเพิ่นก็บอกให้ครูคำพันธุ์เว้าภาษาถิ่นบางคนก็บอกให้เว้าภาษาไทยเพราะนั้นครูคำพันธุ์ก็นำเสนอสองภาษานี้แหละค่ะ ภาษาไทยภาษาถิ่นด้วยภาษาไทยด้วย แล้วก็จะมีคลิปน้องแมวสวยๆสำหรับ เอฟ ซี ที่ชอบน้องแมวค่ะ ก็จัดตามคำขอพี่น้องแล้วค่ะเพื่อนเพื่อนบอกให้ถ่ายวิดีโอแมวครูคำพันธุ์ก็จัดให้เพื่อนแล้วค่ะ เป็นการพักผ่อนหย่อนใจคลายเครียดเนาะพี่น้องเนาะ ไม่ต้องคิดอย่างไรแบบสบาย เป็นกันเองค่ะ ด้วยรักและผูกพัน อันนี้ก็เป็นวิถี การดำรงชีวิตแบบพอเพียงค่ะพี่น้อง แล้วก็สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นของคุณพ่อง่ามชมชื่นคุณพ่ออายุแปดสิบหกปีแล้วเด้อค่ะแต่ว่าพ่อก็ เอ่อต้องการที่จะถ่ายทอดภูมิปัญญาท้องถิ่น นะก็ถ่ายทอดช่องครูคำพันธุ์นี่แหละค่ะครูคำพันธุ์กับคุณพ่อง่ามชมชื่น ครูคำพันธุ์ก็ภูมิใจที่ได้ กับคุณพ่อง่ามก็ภูมิใจที่ได้มีส่วนร่วมในการทำคุณประโยชน์ต่อสังคมต่อประเทศชาติ ต่อ ต่อผู้เยี่ยมชมทุกท่านนะที่เข้ามาเยี่ยมชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครูคำพันธุ์ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆ มื้อนี้ก็ถ่ายทำอยู่หน้าบ้านค่ะเพราะว่าให้พ่อพักผ่อนนำ ถ้าไปถ่ายนอกสถานที่ถ้าถ่ายที่นานี่ก็อาจพ่ออาจติเมยก็เลยว่าตามใจพ่อค่ะ ให้ให้เราถ่ายอยู่บ้าน ถ่ายทำอยู่บ้านค่ะหน้าบ้านครูคำพันธุ์นี่แหละค่ะเมื่อนี้ อากาศก็เย็นสบาย มัด พวงกระตาหน่วยนี่แล้วก็ที่ทาสีเลยเด้อค่ะ มัดไปน้ำทาสีไปน้ำ เหลืออีกอะ จากหน่วยเหลืออีก เจ็ดหน่วยแล้วค่ะ ว่าที่ มัดแล้วก็ทาสีเอาไปขายพร้อมเลยค่ะไปขายสักแก้ว พี่ฤทธิ์ เตือนใจบอกบอกพี่ฤทธิ์เอาสีมาด้วยจ้ะ บอก บอกลุงเอาสีมาด้วย บอกลุงเอากระป๋องสีกับแนวทาสีมานำแน่ค่ะ
ห้างห้างดี <laughs>
แซมแล้วพ่อ ที่ครูอำพันธ์เอาไปขายอ่ะมันเป็นลูกน้อยๆเด้อค่ะพี่น้องครูอำพันธ์ขายสองร้อย อันนี้ลูกใหญ่ อันนี้ก็ลูกใหญ่กว่าเก่า นี่ค่ะ ลูกใหญ่กว่าเก่า
นี่ศึกษา
อ่าเสร็จเรียบร้อย พ่อชูขึ้นค่ะ ชูขึ้นให้ เอฟ ซี ดูค่ะ พ่อถือไว้ ถือไว้ ถือไว้ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ คุณพ่อคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ